นี่ เดินตามดีนัก อุ้มมาเลย อุ้มมาชำระเลย เออ ชื่อขาหมูแล้วกันเนาะ น้องขาหมู น้องขาหมูอาบน้ำเช็ดตัว เดี๋ยวไปตากแดดลูก น้องขาหมู หนูเป็นตัวเมียหรือตัวผู้ดูก่อน ดูก่อน ดูจิปปี้ ดูจิปปี้ น้องขาหมูห่อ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 ลูกห่อ เดี๋ยวไปตากแดด น้องขาหมู ยี่สิบกว่าวัน ใช่ไหม ขาหมูยี่สิบกว่าวัน เพิ่งลืมตา ขาหมูเอ้ย ขาหมูนะชื่อของหนู